ก็ไปเริ่มกันที่คู่ที่1เลยครับเป็นการพบกันระหว่าง Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยพบกับปูตินส.เทียนโพในเวทในพิกัด115 ปอนด์นะครับซึ่งคู่นี้ชกกันมาล่าสุดต้องบอกว่าปูตินผลงานดีกว่านะครับผมมองว่าปูตินเป็นฝ่ายชนะนะในไฟที่ผ่านมากรรมการก็ชูให้เสมอนะครับวันนี้นะครับเพิ่มเวทเพิ่มพิกัดมาเป็น115 ปอนด์ไฟล่าสุดชกมาในเวทในพิกัด114 ปอนด์ นะครับเริ่มต้นที่ นักมวยฝ่ายแดงครับทางฝั่ง Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยหรือนวพลฟาร์มสุขกระบือไทยนวพลควายงามนั่นเองนะครับถือว่า ในสัปดาห์นี้ครับก็จะมีมวยที่ นะครับชื่อมาก่อนตัวก็จะมี Facebook มีไทยนะครับผลงานเป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าชื่อทั้งสองนะครับค่อนข้างทำให้กระแสในสัปดาห์นี้ ดีมากๆนะครับ เริ่มกันที่ Facebook นะครับเป็นมวยประเภทชื่อมาก่อนตัวนะครับ ชกยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่า ชื่อเสียงนะครับ แฟนคลับแฟนมวยทางฝั่งของโซเชียล ฝั่งของสื่อนะครับค่อนข้างจับตานะครับ FC เยอะกองเชียร์เยอะนะครับก็ปัจจุบันก็อายุ15 ปีนะครับ172 เซนติเมตรครับจากอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับลูกชายคนโตของนวพลลูกพระคริสต์นะครับชกมาแล้วร่วมๆ30 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับที่มวยเมืองกรุงก็ชกที่ช่อง7ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมีแพ้มากกว่าชนะนะครับแล้วก็มีเสมอในไฟล์ล่าสุด ก็เป็นมวยประเภทมวยทื่อๆนะผมว่าเป็นมวยเข่าประเภทเดินเข้าหาอาวุธนำนี้ค่อนข้างที่จะต้องแก้ปัญหาด่วนๆนะครับ ในไฟ 2-3 ไฟที่ผ่านมาก็สลับมาซ้อมที่ PK ในช่วงการทำน้ำหนักนะครับส่วนในไฟนี้ก็ยังไม่ได้เห็นว่ามาซ้อมที่ PK นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับในสัปดาห์หน้าอาจจะมาเก็บตัวหรือเปล่าครับแต่ว่าไฟนี้หลักๆก็คือซ้อมไปที่บ้านเลยนะครับซ้อมไปที่นวพลคูติ๊กควายงามจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นสถานที่ฝึกซ้อมหรือว่าเป็นค่ายมวยของคุณพ่อนะครับเป็นของนวพลลูกพระคริสต์นะครับ ก็สำหรับ Facebook นะครับก็เป็นมวยประเภทมวยเปิดเกมนะครับประเภทเข่าล้วนๆประเภทเดินเข้าหาคู่ชกนะครับทรงแข็งแรงนะครับถือว่าถ้าจับในได้นี่ก็ตีได้เหมือนกันแต่กว่าจะจับในได้นะครับกว่าจะแต่งตัวได้นี่ก็โดนหมัดโดนศอกโดนแข้ง นะครับทำให้บางไฟนี่เจ็บไปก่อนกว่าที่จะเดินเข้าถึงตัวคู่ต่อสู้นะครับแต่ว่าไฟนี้ผมว่าต้องเสริมอาวุธมาแน่นอนแหละไม่ว่าจะเป็นหมัดไม่ว่าจะเป็นศอกนะครับลูกจังหวะเตะขวาจังหวะถีบซ้ายนี่ก็คงต้องเสริมมาครับ ฟอร์มการชก ของทางฝั่งของ Facebook ที่ช่อง7สี นะครับ ก็มีชนะคะแนนนั่นเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สนะครับถัดมาก็มาชกต่อที่ช่องที่ศึกมวยไทยสัญจรเพชรเกียรติเพชรสัญจรนะครับก็มาชนะคะแนนนั่นเหนือพยัคฆ์ ไว้บางคอแหลมถัดมานะครับที่ช่อง7สีมาแพ้น็อกตัวที่2นั่นอดัมสอเดชพันธ์ ไฟถัดมาอีกนะครับ112 ปอนด์ก็มาแพ้คะแนนนั่นคีเลียนพุ่มพันม่วงครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับเสมอกับทางฝั่งของปูติน ก็พูดง่ายๆว่าชกมา4ครั้งที่ช่อง7สี ชนะ1แพ้2เสมอ1นะครับ ฝั่งของมุมน้ำเงินครับถือว่าเป็นมวยที่อนาคตดีนะครับเป็นมวยที่อาวุธหลากหลาย แต่ว่าแรงปลาย หรือว่าในเรื่องของวงในนี่ยังเป็นรองอยู่นะครับ น้ำเงินก็เป็นทางฝั่งของปูติน ส.เทียนโพนะครับอายุเท่ากันครับ15ปีสูง172เซนติเมตรนะครับ ส่วนสูงก็ถือว่าพอๆกันนะครับอายุส่วนสูงนี่เท่าๆกัน เป็นมวยจากกระบี่ครับชกมาแล้วก็ประมาณ26ครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับกระดูกมวยก็ ใกล้เคียงกันนะครับ Facebook อาจจะได้เหลื่อมกว่านิดหนึ่งครับกระดูกมวยก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นอาวุธมวยนี่นะครับมีหลายรูปแบบครับปัจจุบันก็ซ้อมที่ค่ายมวยสวนน้ำฐานคีรีที่จังหวัดกระบี่นะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่53กิโลกรัมส่วนน้ำหนักปล่อยๆของ Facebook 52กิโลกรัมของทางฝั่งของปูตินก็จะเยอะกว่า1กิโลกรัมครับ ฟอร์มการชกของปูตินครับ ก็ถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดนะครับแต่ว่าเข้ามาในเมืองกรุงนี่อาจจะน้อยกว่าทางฝั่ง Facebook นะครับใน4ไฟต์หลังนี่คือมันยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ พูดง่ายๆว่า 7-8 ไฟต์นี่คือเป็นมวยฟอร์มสดครับยังไม่แพ้ใครครับก็มีชนะน็อกยกที่1ด้านมงคลชัยสิทธิอุดมชัยนะครับที่ราชดำเนิน ชนะน็อกยกที่1ด้านเพชรค้ำคูณอวุฒิอุดรนะครับหลังคู่เอก ที่ช่อง7สีนะครับ มาชนะคะแนนทางด้านเพชรศิรินทร์สิทธิ์ออสพิบูลนะครับที่ ราชดำเนินไฟต์ล่าสุดนะครับก็มา เสมอกับทางฝั่งของ Facebook นวพลควายงามมาล่าสุดนะครับสำหรับฟอร์มของปูติน สำหรับคู่นี้ครับก็เป็นการพบกันระหว่าง Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยครับเป็นมวยขวาส่วนปูติน ส.เทียนโพก็เป็นมวยขวานะครับทั้งคู่ก็เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับชกกันมาไฟต์ล่าสุดนะครับก็ยังจำกลิ่นตัวกันได้นะครับในไฟต์ล่าสุดในเดิมพัน600,000ข้างละ300,000นะครับแล้วก็เสมอกันไปนะครับ Facebook ไฟต์นี้ส่วนตัวมองว่าข้อดีของ Facebook คือ นะครับบรรยากาศเสียงเชียร์ดีหน้าเสือจะดีกว่านะครับในเรื่องของความแข็งแรงใน Facebook จะแข็งแรงกว่านะครับคำถามคือจะสามารถเข้าไปจับในได้ไหมนะครับสำหรับคำถามของ Facebook ส่วนข้อเสียของ Facebook ก็คืออาวุธน้อยนะครับอาวุธนำน้อยถ้าเรา สังเกตดูนะครับคู่ของก้องโนวาหรือว่าก้องภพก็คล้ายๆกับสไตล์ Facebook นะครับประเภทจะเดินจับเข้าในอย่างเดียวนะครับ พอโดนหมัดโดนศอกเข้าไปบางทีก็ไม่ไหวนะครับ นี่คือข้อเสียของ Facebook ก็คือ ในเรื่องของอาวุธนำน้อยนะครับสำหรับ Facebook แล้วก็ความเป็นมวยก็ดูว่ายังน้อยอยู่ ส่วนทางฝากฝั่งของปูตินข้อดีนะครับอาวุธค่อนข้างที่จะหลากหลายกว่านะครับออกได้ทั้งหมัดทั้งแข้ง นะครับจะหลากหลายกว่านะอาวุธ ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งผมว่าทีมงานสวนน้ำธารคีรีเป็นทีมงานที่แก้ทางมวยค่อนข้างเก่งนะครับการวางแผนการแก้ทางมวยนี่ถือว่าผมส่วนตัวผมนี่ยกให้ทีมงานของ สวนน้ำธารคีรีเลยนะครับเพราะว่าทำมวยไม่ว่าจะเป็นวุฒิกรนิติกร นะครับและก็อีกหลายคนนี่เพราะว่าเป็นค่ายมวยที่แก้ทางมวยเก่งนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือแรงปลายนะครับคือการบริหารพละกำลังมีผลนะครับบางที ยก3นี่ทำดูดีๆคุมไม่อยู่นะครับในช่วงยกที่4นี่ก็อาจจะหมดแรงได้ วิธีการชกเพื่อได้รับชัยชนะในไฟนี้ผมว่า Facebook ไฟนี้ก็คงต้องเดินเข้าหาอย่างเร็วนะครับแล้วก็ต้องมีอาวุธนำไม่ใช่ว่าเดินจะจับวงในอย่างเดียวเดินไปก็ต้องมีแข้งมีหมัดมีศอกนะครับถึงจะเข้าวงในได้นะครับส่วนวิธีการเอาชนะของปูตินวันนี้ผมว่าปูตินไม่ต้องถอยเยอะนะอาวุธดีกว่าอยู่แล้วนะครับปะทะไปเลยนะครับไม่ต้องถอยมากนะครับเอามีจังหวะฉายก็ฉายไปเลยนะครับเป็นชุดเป็นชุดอย่างไฟที่แล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับฉายได้หลายชุดอยู่ไฟนี้ผมยังมองว่าอาวุธของปูตินน่าจะคมกว่าน่าจะไวกว่าน่าจะออกได้ชัดเจนกว่านะครับเบื้องต้นทัศนวิจารณ์คู่นี้ออกชอบที่นั้นปูตินส.เทียนโพนะครับเพราะว่าผมมองว่า Facebook นี่ดูหน้าตาดูสายตานี่บางทีเหมือนโดนบังคับมาชกบางทีหน้าตาทื่อๆไปนะครับทำให้คู่ต่อสู้นี่ไม่ค่อยกลัวนะครับบางที แต่ว่า Facebook ไม่ได้โดนบังคับมาชกหรอกนะครับเต็มใจมาชกอยู่แล้วแต่พูดถึงหน้าตาสีหน้านะครับไม่มีลูกขู่เท่าไหร่ส่วนปูตินผมว่าไฟนี้น่า จะมีอาวุธที่หลากหลายแล้วก็ยก4นะครับก็พยายามฉายให้ได้มากที่สุดนะครับไฟนี้ผมว่าปูตินชนะได้นะครับออกชอบที่นั้นปูตินส.เทียนโพครับ